มีเงินคำพันไทยเอามาใส่ผ้าขวัญ บ่ละบวนทวนทีงามเอานีจางเมืองแม่นฝ่ายผูกแขนหอยละยา มาจากฝ่าเมืองพรมมาเสยส้มปีใหม่ทั้งขวัญไหลและตากลม ให้มาส้มอยู่เนื้อมาสืบเสือในคิง ทั้งขวนตีนขวนมือขวนใส่บื้อและทองน้อย อย่าขาดคอยให้มาอยู่ประจำโตว่ามาเยอขวัญเอ้ย
ຄຳຜູກແຂນຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ວ່າດັ່ງນີ້ ສາທຸ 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 ຜູກເບື້ອງຊ້າຍໃຫ້ຂວັນມາ ຜູກເບື້ອງຂວາໃຫ້ຂວັນຢູ່ ປີໃໝ່ຟ້າໃໝ່ ຂໍໃຫ້ແມ່ຕູ້ຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ມີອາຍຸໝັ້ນຂວັນຍືນ ໃຫ້ຢູ່ເປັນຮົ່ມໂພຮົ່ມໄຊ ໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານໄດ້ເຄົາລົບນົບໄຫວ້ ຈົ່ງມີອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ໝັ້ນຍືນ ໝັ້ນຍືນເດີ້ແມ່ຕູ້ເອີຍ.
สบายดีพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าบุญบุญนี้เป็นธรรมอันล้ำยิ่งบ่ว่าชายหรือหญิงก็ไว้สิเป็นแก้วส่วนโต เพิ่นว่าซั่นเดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กราบสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนกลับมาพบมาพ้อกับ Chansouk สาวลาวในต่างแดนคือเก่าคือเดิม แล้วมื้อนี้ Chansouk เองก็มีคำผูกคอต่อแขนสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เฒ่าผู้โอนำเอามาต้อนมาฝากนำเอามาเล่าเอามาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องป้องปายนั้นได้รับฟังคือเก่าคือเดิมสิมาว่าจังซี่เนาะพี่น้องอ่าอีกบ่โดนก็ใกล้จะฮอดบุญปีใหม่ลาวสงกรานต์นั่นเอง อาจจะมีหลายๆคนเนาะที่ว่าอาจอาจจะอยากได้คำอวยไซให้พรอ่าไปอวยไซให้พรให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่พ่อตู้แม่ตาแม่ยายหรือว่าเอาไปกล่าวผูกคอต่อแขนในงานต่างๆ เพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลนั่นเอง เพราะฉะนั้นลูกเต้าลูกหลานเนาะทั้งผู้อยู่ไกลและผู้อยู่ใกล้อย่าลืมจดไว้ซ้อมไว้เอาไปผูกคอต่อแขนให้พ่อให้แม่ให้พ่อตู้แม่ตู้ให้ญาติวงศาของเฮาในช่วงวันบุญปีใหม่ก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลดีนักแลเพิ่นว่าซั่นพี่น้อง และทุกคนก็มาเตรียมจดคำผูกคอต่อแขนสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นั่นเอง และทุกคนก็มาเตรียมจดแต่ว่าถ้าผู้ใดนั้นจดบ่ทันแล้วก็มีความยุ่งยากเนาะ Chansouk เองก็มีปึ้ม นี่แม่นปึ้มอวยพรต่างๆ และอยู่ในปึ้มนี่จะบ่มีบทบาทสีสู่ขวัญเนาะมีแต่อวยไซให้พรในงานต่างๆบ่ว่าจะเป็นอ่าสมบัติสมมาพ่อแม่สมบัติสมมาผัวผูกคอต่อแขนผู้เฒ่าผู้แก่เล็กๆน้อยๆอวยไซให้พรเจ้าบ่าวเจ้าสาวอวยไซให้พรขึ้นเฮือนใหม่ปีใหม่ทั่วไปอวยไซให้พรคนมาพ้อบุญพ้อทาน มีหมดเนาะที่ว่า Chansouk เว้ามาทั้งหมดนี่มีหมดในหัวเดียวเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหา Chansouk ได้โดยตรงทางข้อความเพจ หรือว่าจะทักหา Chansouk ได้ทั้งเบอร์ทั้งเบอร์ไลน์เนาะขึ้นอยู่ใต้คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ และเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาฟังคำผูกคอต่อแขนสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่ว่าดังนี้ สาธุ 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 ผูกเบื้องซ้ายให้ขวัญมา ผูกเบื้องขวาให้ขวัญอยู่ ปีใหม่ฟ้าใหม่ให้พ่อตู้แม่ตู้อยู่ดีมีแฮงให้มีอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานได้เคารพนบไหว้จงมีอายุวัณโณสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนเด้อพ่อตู้แม่ตู้เฮาก็ใส่ว่าไปเนาะเพื่อให้พอพ่อตู้แม่ตู้นั้นเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะให้เพิ่นมีอายุมั่นขวัญยืนหรือว่าเฮาจะใส่ว่าให้มีอายุวรรณะสุขะพละมั่นยืนมั่นยืนหรือเฮาจะใส่ว่าปีใหม่ฟ้าใหม่พ่อตู้แม่ตู้อยู่ดีมีแฮงมีอายุมั่นขวัญยืนให้อยู่เป็นโฮมโพโฮมไซดอมลูกหลานไปโดนๆนานๆจงมีอายุวัณโณสุขังพลังมั่นยืนมั่นยืนจังซี่ก็ได้เหมือนกันเนาะ คลิปนี้ Chansouk จะบ่ได้เว้ายาวเนาะแล้วก็จะบ่ได้เว้าหลายบทเพราะว่ามีหลายคนก็บ่อยากให้ Chansouk อธิบายแล้วก็บ่ให้เว้ายาวแล้วก็บ่ให้เว้าหลายบทเนาะเพราะฉะนั้น Chansouk ก็คัดจ้อนเข้ามาแล้วก็เว้าแต่บทเดียวเนาะแล้วก็เพราะฉะนั้นคำเว้าคำว่าที่ว่าเป็นมงคลเมื่อเฮานำเข้ามาอยู่ในเฮือนในศาลเมื่อนำเอามาผูกคอต่อแขนให้พี่ให้น้องให้ญาติวงศาของเฮาแล้วก็จะได้เกิดความเป็นสิริมงคลตามมานั่นเองเนาะ Chansouk เองหวังว่าคลิปนี้เนาะคงจะสร้างความสุขและเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องป้องปายบ่หลายก็น้อย ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์อย่าลืมแบ่งปันไปให้คนที่ท่านฮักได้รับเบิ่งรับชมนำสำหรับมื้อนี้ Chansouk ขอลาไปก่อนแล้วพบพ้อกันใหม่ในเทื่อหน้าสำหรับเทื่อนี้สำบายดี สีสีมื้อนี้แม่นมื้อสันวันนี้แม่นวันดี วันมหาเศรษฐีอมุตตโชค โตกอันนี้หากแม่นโตกไม้จันคันอันนี้หากแม่นขันมหาราช จากปราสาทพระอินทาปอนลงมาให้หมู่เจ้าให้ผู้เฒ่าแต่งผ้าขวัญมีทั้งมวลหมากเมียงผ้าขวัญเทียงใบสี งามแสนดีเจ็ดสั้นแทนพอปันแต่งมานำมีเงินคำพันไทยเอามาใส่ผ้าขวัญ บ่ละบวนทวนทีงามเอานีจังเมืองแม่นฝ่ายผู้แขนหอยละยา มาจากฝ่าเมืองพรมมาเสยส้มปีใหม่ทั้งขวัญไหลและตากลม ให้มาส้มอยู่เนื้อมาสืบเสือในคิงทั้งขวนตีนขวนมือขวนใส่บื้อและทองน้อยอย่าขาดคอยให้มาอยู่ประจำโตว่ามาเยอขวัญเอ้ย